แทนที่จะเราจะทำเป็น problem base เข้าไปแก้ปัญหาในอดีต เราอยู่กับปัจจุบัน เรามองไปทางบวกข้างหน้าทำใจให้ผ่องใส ละอกุศลคุยเรื่องกุศลไม่ดีกว่าเหรอในจิตวิทยาเชิงบวกล้วนๆเลย ยังกุศลให้มากไว้มันก็จะเจอ solution หรือคำตอบของตรงนี้เวลาเจอปัญหาต่างๆมาอย่าเรียกว่าปัญหาถ้าเรียกปัญหาปั๊บมันเป็นภาษาอกุศลเราคุยกันว่าเราเจอ challenge เราเจอความท้าทายเราเจอการเรียนรู้สมัยใหม่ ทำใจให้ผ่องใสประชุมบริษัทกันอย่างหัวเราะมีความสุข ปรากฏว่าก็ตรงกับทางวิทยาศาสตร์พอเราหัวเราะมีความสุข ฮอร์โมนแห่งความสุข พอหลั่งไหลออกมาปั๊บมันก็ไปเปิดตรงกลางหน้าผากเราตรงนี้คือ pre prefrontal cortex พอจุดตรงนี้มันเปิดปั๊บมันก็ ปิ้งเกิดปัญญา ตรงกันเป๊ะเลยพุทธเจ้าเจอก่อนเจอก่อนตั้ง สองพัน กว่าปีอะน่าน่าสนใจมาก